สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม LINE Rangers นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาเปิดกาชาตามล่าเรเกน ในตู้กาชาเพิ่มโอกาสได้รับเรเกน และก็ริสึครับ ก็จะมาเปิดใน ไอ ดี เกลือด้วยตั๋วกาชาทั้งหมด ห้าสิบ ใบนะครับ เปิด หนึ่ง ครั้งได้ สิบ รอบนั่นเองนะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับผมก็อยากได้เหมือนกันนะตัวของเรเกน เพราะว่าจะเอามายืนคู่กับชิงิโอะแบบเท่ๆนะครับ และบางทีก็อาจจะเอาไปเล่นใน พี วี พี บ้าง แค่แบบขำๆนะครับผม และก็ยังไม่รู้ว่าจะปั้นเป็นร่าง Hyper Max ไหม ถ้าเกิดว่าได้มา เนื่องจาก กบ Ultra แปดดาวผมมีอยู่ หก ตัวในตอนนี้ และก็ผมคิดว่าจะเก็บกบ Ultra แปดดาวให้ครบ ยี่สิบ ตัวเอาไว้ให้ให้กับเรมครับผมร่าง Ultra ตัว หนึ่งที่ผมยังเหลืออยู่ในคลังนะครับ เดี๋ยวให้ดู นี่นะครับ อืม จะพอดีจะเอาเรมตัวเนี้ยไปยัดใส่เรมตัวนี้ครับ ตัวเรม อ่า เรมตัวตั้งต้นนะครับ เออ จะได้เป็นเรมเก้าดาวบวกสามสักที อืม เดี๋ยวคิดดูก่อน เดี๋ยวคิดดูก่อน อาจจะปั้นเรเกนมาขำๆก็ได้นะครับผม ถ้าเกิดว่าได้เรเกนมานะ อ่า โอเค มาครับผม สิบ รอบนะครับตู้กาชานี้ก็ มานานแล้วนะครับผม อ่า ตู้กาชาเพิ่มโอกาสตัวเนี้ยมานานแล้ว รู้สึกว่าจะมาแบบ เอ่อ มาประมาณวันที่ สิบ ห้า มั้ง เดี๋ยวนะผมขอดูก่อน มาวันที่เท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ ผมไม่ชัวร์ว่ะ อันนี้ อ่า ใช่ใช่ สิบห้า มิถุนายน ตอน สิบโมงเช้านะครับ อ่า ผมมาเปิดในวันที่ สิบหก มิถุนายนประมาณ สองทุ่มกว่าๆนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าเวลานี้จะเปิดได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวก็มาดูกันดีกว่าเนาะ โอเค รอบแรกได้แดนใบเหลืองมา เอ้ย ใบ ใบแดงหรือใบเหลืองวะ ลืมละนะครับ เมื่อกี้ โอ้โห นักชิมไทเกอร์นะครับ เมื่อผมขอ ผมขอดูก่อน <laughs> มันใบแดงหรือใบเหลืองนะ เออ ใบเหลือง ใบเหลือง เออ ใบเหลืองนะครับ ร่างเจ็ดดาว ส่วนใบแดงเนี่ยร่างแปดดาว เออ โอเค สงสัยบอก สงสัยแดนบอกว่าอย่าบ่นมากดิ อย่าบ่นมาก เดี๋ยวไม่ให้ เออ <laughs> คิดว่ามันน่าจะไม่เกี่ยวหรอก <laughs> มันอยู่ที่ดวงมากกว่า ถ้าเกิดว่าผมได้เรเกนนะครับผมในตั๋วกาชา ได้ อ่า ถ้าผมได้เรเกนในคลิปเนี้ย ด้วยการเปิดตั๋วกาชาเนี่ย ห้าสิบ ใบผมว่าผมน่าจะดวงดีและนะครับ ไอดีเกลือ เฉพาะแค่เดือนนี้นะ เดือนหน้าผมไม่รู้นะครับ โอเค รอบที่สี่ครับผม ตัวเก่าๆเดิมๆซ้ำๆมาหมดนะครับ ตัวใหม่ๆ ตัวเพิ่มโอกาสหน้าตู้ก็ยังไม่มา ไอแดเนียลนี่ก็โอ้โห ไม่มีทางที่เราจะไม่ได้มันในตัวในกาชาเออไอแดเนียลอ่ะเออมันเหมือนเป็นตัวเกลือประจำกาชาไปแล้วอ่ะไม่ดิมันเป็นไปแล้วนะครับเออ เปิดทีไรก็ได้มันทุกทีนะครับ ตะบองเพชรตะบองเพชรซันลี่ตัวนี้ก็ได้เยอะเหมือนกันนะครับ ไปสามสิบใบแล้วครับผมรอบนี้รอบที่หก ผมว่าผมจะเก็บตั๋วกาชาไว้แต่ว่า อ่าคิดไปคิดมาก็อยากจะเปิดหาเลเกนบ้างนะครับเพราะว่าไอดีเกลือเนี่ยยังไม่ได้เปิดกาชาตามล่าหาเลเกนเลย ผมก็เลยเปิดดูเผื่อจะได้นะครับตัวของเรเกนเรนเจอร์เรเกนนั่นเอง เรเกนมันเป็นตัวคู่เทพของโคลโบนี่ไงผมก็เลยอยากจะเปิดหาดูนะครับ โอ้โห แม่เจ้า อ่า เรียบร้อยเลยว่ะผมว่าน่าจะเกลือว่ะ <laughs> ผมว่าน่าจะเกลือมากๆเลย อืมแต่ไม่เป็นไรครับผมได้ชิงโอมาแล้วผมถือว่าดีใจมากๆแล้วนะครับ คือแบบ ได้ชิงโอมาผมแทบไม่ไม่อยากได้อะไรแล้วอ่ะในเดือนนี้เออเพราะว่าผมแบบบรรลุเป้าหมายแล้วอ่ะ เออชิงโอมันเป็นตัวเก่งที่สุดในโคลโบนี่ไงแล้วไอดีเกลือเป็นไอดีหลักผมด้วยแล้วก็ได้แล้วด้วยมันก็เลยแบบไม่ได้คาดหวังอะไรเพิ่มแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าจะเปิดเอาตัวกาชาเปิดหาตัวอะไรอย่างเช่นเรเกนหรือว่าตัวในคอลโบนี้แล้วไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเนื่องจากผมได้ชิงโอแล้ว <laughs> เวลาเราได้ตัวที่ต้องการอ่ะเราจะรู้สึกอารมณ์ดีและผ่อนคลายไงเออโอเคนะข่าวมูลนะครับแต่ถ้าเกิดว่า เดือนต่อๆไปหรือว่าในอนาคตมันเกลือแบบเกลือจน อ่าสรรหาความคำมาพูดไม่ได้ผมเองก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ <laughs> อันนี้ยังยังพอรับได้อยู่ เรียบร้อยครับ ไม่ออกครับผมไม่ออกเวลาสองทุ่มกว่าๆนี่เปิดไม่ดีแฮะ ของวันที่สิบหกมิถุนายนนะครับ โอเคสิบรอบครับผมก็ได้ประมาณนี้ ไม่มีตัวที่ใช้งานได้เลย อืม ไม่มีตัวที่ใช้งานได้เลยครับ <laughs> ช่างมันแล้วกันนะครับใครที่อยากได้เลเกนก็ขอให้ได้นะครับอ่าใครที่กำลังเปิดหาเนาะส่วนใครอยากได้ชิงโอก็ขอให้เปิดได้กันนะครับผม อ่าตอนนี้ทางเกมอัปเดตแพ็กเกจ อ่าเลเวล super master อ่าอัปอัปเดตเอ้ยเอาเอออัปเดตแพ็กเกจเวลาเราเนี่ยเลื่อนขั้นเป็นเลเวล master และก็เลเวล super master มานะครับ Level Master เนี่ยแพ็กเกจถึง Level Master หนึ่งเนี่ยผมมองว่ามันคุ้มนะหนึ่งร้อย ruby ได้ตั้งยี่สิบเก้าเอ้ยยี่สิบเก้าบาทได้ตั้งหนึ่งร้อย ruby นะครับถือว่าคุ้มมาก เปรียบเทียบแพ็คนี้ก็เหมือนเหมือนกับแพ็กเกจขนนกอะครับแพ็กเกจขนนกได้ ruby ประมาณสัก ห้าสิบหกสิบ มั้งแต่อันเนี้ยยี่สิบเก้าบาทได้ตั้งร้อยบี้อะถือว่าคุ้มมากนะใครจะซื้อก็ซื้อได้นะครับแพ็คนี้ผมแนะนำให้ซื้อนะ ตอนนี้ผม อ่าอะไรอะคืออยากจะซื้อหรืออยากจะซื้ออยู่แต่ว่าดูตังในกระเป๋าแล้วไม่เอาดีกว่า <laughs> ไม่มีตังค์ <laughs> เออเออก็เดี๋ยวอาจจะหาวิธี อาจจะหาวิธีอ่าซื้อแพ็คนี้ก็ได้ถ้าถ้าแบบหาไม่ได้ก็ช่างมันแล้วกันนะครับหนึ่งร้อย ruby เดี๋ยว ก็คงปล่อยมันผ่านนะครับแพ็คนี้ เออแพ็คนี้คุ้มนะครับจะซื้อก็ซื้อได้นะผมแนะนำให้ซื้อเลยนะครับแค่ประมาณสามสิบกว่าบาทเองนะครับถ้าบวกภาษีไป ส่วนแพ็คนี้ Super Master อันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับ สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทได้สองร้อยหกสิบบี้ สำหรับผมถามว่าคุ้มไหมมันก็คุ้มมันคุ้มในแง่ของการที่ อ่า เราเนี่ยอยากจะได้ ruby เพิ่ม อืมประมาณว่าอยากจะสะสม ruby เอาไว้เปิดกาชา collabo อะไรแบบเนี้ยหรือว่าเปิดเอาไว้ดองดองสะสมเอาไว้เปิดเดือนหน้าอะไรเนี้ยอันเนี้ยเติมแล้วมันคุ้มแต่ถ้าเกิดว่าใคร อ่า อยากจะมองความคุ้มค่าอยากจะมองความคุ้มค่ากับราคา ที่เราซื้อไปอ่ะ ผมมองว่าไม่เติมจะดีกว่าเพราะว่าราคาเนี้ยสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทมันเอาไปซื้อแพ็คการ์ด Ranger แล้วมันได้ ruby ตั้งสี่ร้อยยี่สิบ ruby นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ดู เนี่ย สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทได้การ์ดสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทซื้อการ์ด Ranger ได้แล้วได้ตั้งสี่ร้อยยี่สิบ ruby พอมาเปรียบเทียบกับแพ็กเกจเนี้ยถึงเลเวล Super Master หนึ่งเนี่ย ได้แค่สองร้อยหกสิบ ruby แถมแค่ตัวตัวกาชาแค่ยี่สิบใบซึ่งตัวกาชาที่ยี่สิบใบเราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้ตัวเก่งหรือเปล่าถ้าเราเปิดหา นั่นแหละผมก็เลยมองว่าถ้ามองเรื่องของราคาเนี่ยมันไม่มันไม่คุ้มเท่าที่ควรนะครับอืม โอเค อันนี้สองแพ็คนี้ผมบอกเลยนะทางเกมน่าจะ น่าจะไม่ให้มันจำกัดเวลานะน่าจะให้มันอยู่ถาวรเลยจะได้ให้คนที่แบบยังไม่มีตังเติมหรือว่าคนที่กำลังหาเงินอยู่อ่ะมาเติมได้คือถ้าทำแบบนี้มันเหมือนกับ อ่าเอามาขายอย่างเปล่าประโยชน์อ่ะให้กับคนที่แบบอยากจะซื้อแต่ก็ไม่ได้ซื้อเพราะว่าเงินไม่มีอ่ะ แทนที่จะทำให้มันถาวรนะแต่กลับมาทำแบบนี้ลดราคาแปลกเหมือนกันนะ ทั้งที่แพ็ค ไอเนี่ยไอแพ็คต้อนรับกลับมามันก็อยู่ถาวรได้แล้วอ่ะแต่ไอเนี่ยมันไม่อยู่ถาวรได้ยังไงผมเองก็งงอยู่เหมือนกันงงกับเกมเหมือนกันนะ แพ็คดีๆแบบนี้น่าจะอยู่น่าจะอยู่ให้มันถาวรนะครับ สงสัยแบบอันนี้หรือเปล่ามันมันคิดว่าทางเกมคิดว่าโอ้ยให้คุ้มเกินก็เลยแบบให้มันลดให้มันแบบจำกัดเวลาดีกว่าเอออันนี้หรือเปล่าผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอ้เสียดายเหมือนกันนะถ้าเกิดว่ามันอยู่ถาวรผมมีโอกาสเติมในอนาคตเลยเติมฉุกเฉินนะครับ เนี่ยไอแพ็คสองแพ็คเนี้ย ไอแพ็คไอแพ็คแรกที่มาขายอ่ะเมื่อเล่นด่านหนึ่งร้อย เมื่อเล่นด่านสถิตหลักหนึ่งร้อยอ่ะแล้วมันจะขึ้นมาผมก็ไม่ได้ซื้อเพราะว่าไม่มีตังค์ซื้อตอนนั้นนะครับ มันก็หายไปเลย เซ็งจัดเลยครับ อันนี้ก็งงเหมือนกันว่า เอ่อทำไมไม่ทำมันทำไมไม่ทำเป็นแพ็กเกจถาวรเลยเออ โอเค เดี๋ยวเรามาเล่น พี วี พี กันสักนิดสักหน่อยละกันนะครับ โอเค ชิงเงโอะในตอนนี้นะครับก็ยังใช้งานดีอยู่นะผมยังไม่เห็นว่าทางเกมจะ nerf หรือ buff นะมันยังเป็นปกติอยู่อ่ะ อืม ผมยังไม่เห็นความแตกต่างเท่าไหร่ ตอนนี้ ไอ ดี เกลือของผมนะครับก็พยายาม ไต่ลีกให้มันสูงสุดอยู่นะครับพอดีว่าจะเก็บ ruby ให้ได้เยอะๆเพื่อเอาไปเปิดเกียร์ แปดดาว ดีๆหรือว่าเอาไว้เปิด เอาไปเปิดหรือว่าเอาไว้เปิดนะครับอืม Ranger ที่แบบจะมาในอนาคตตัวดีๆอ่ะอืม หรือไม่ก็นะหรือไม่ก็ Ranger ที่ผมอยากจะได้ เผื่อแบบมี collabo ที่ผมอยาก อยากเผื่อมี collabo ที่ผมชื่นชอบมานะครับในเกมเนี้ยและผมอยากจะเปิดก็ก็ต้องเอา ruby เปิดอ่ะ อ่ะถ้าจะให้เลือกระหว่าง collabo Ranger ระหว่าง Ranger collabo ที่ตัวเองชื่นชอบกับเกียร์ ผมขอเลือก Ranger เพราะว่ามันเท่นะครับมันเอามาโชว์คนอื่นได้นะครับว่าเราได้แล้วหรือว่า เอาไว้เป็นคอลเลกชันสะสมเอาไว้เป็นแบบอะไรอ่ะ สิ่งแบบ สิ่งสิ่งอะไรอ่ะสิ่งเขาเรียกว่า ผมขอคิดก่อนแป๊บนึง <laughs> ผมขอคิดก่อน สิ่งให้กำลังใจเราอ่ะเออมันเป็นสิ่งที่ให้กำลังใจเราอืม โอเค เรียบร้อยครับผมรอบนี้ชนะชนะยากนะ ลีก Master สามนะครับ ตัวแล้วก็เกียร์แต่ละคนนี่คือแบบตึงๆกันทั้งนั้นนะครับก็ต้องเลือกทีมตีดีๆนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแพ้สูงมากนะครับ เดี๋ยวมันจะแพ้สูงมากจริงๆบอทในลีกนี้ก็ยิ่งโหดด้วย โหดแบบโหด โหดเหมือนโหดคนละระดับเลยอ่ะมันโหดคนละระดับกับเพชรเลยอืม แต่ไม่เยอะมากนะไม่เยอะมากไม่เยอะมากนะครับ เอาง่ายคือบอทมันเล่นเป็นอืมบอทมันเล่นเป็นน่ะเหมือนคนเล่นเอง อันนี้ถ้าปรับบอทให้มันโหดอ่ะผมคิดว่าน่าจะปรับการที่แบบบอทมันเรียกตัวเร็วกว่าเราอ่ะ เออทั้งที่เราใช้มือเรียกแต่บอทมัน เล่นเองแล้วมันอ่ากลับ อันเนี้ยปล่อยตัวได้เร็วกว่าเราเฉยเลยอ่ะอืม อันนี้ก็ อยากจะให้แบบว่าปรับให้มันปล่อยตัวช้าลงนิดนึงก็ดีนะ เออ มันจะได้แบบอันนี้อ่ะเออ ให้บอทมันอันนี้ไม่โกงเกิน อีกอย่างหนึ่งคนที่มีเกียร์ดีๆอ่ะแล้วแบบบอทมันปล่อยตัวเร็วมันจะได้เปรียบคนที่แบบมีตัวดีแต่เกียร์ไม่เยอะแล้วแบบเราแบกแร่เยอะอ่ะแล้วเล่นเองมันก็แบบเสียเปรียบไง อืม โอเค อืมเอาทีมไหนดี ผมอยากจะหลีกเลี่ยงทีมบาวจักรพรรดิล็อกนะ เพราะว่ามันแบบมันมันอันเนี้ยมัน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  damage เวอร์อะ damage มันเวอร์แล้วก็ตีตายตียากอะเอ้ยไม่มันตายยากด้วยอ่ะเดี๋ยวให้ดูแล้วกันอ่ะขี้เกียจรีหาแล้วอ่ะเดี๋ยวให้เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อนขอดูว่ามีตัวบินไหมไม่มีโอเคอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นให้ดูเลยบราวจักรพรรดิล็อกนะครับตอนนี้โอ้โหเหมือนมันโดน nerf หรือว่ามันโดน buff วะผมเองก็แปลกใจเหมือนกันกว่าจะตายแล้วก็ damage ก็จัดจ้านเวอร์วังอลังการมากนะครับมีมันตัวหนึ่งอย่างกับมีตัว damage สองตัวหรือสามตัวเอาง่ายๆอ่ะบาวจักรพรรดิล็อกอะเวอร์จริงๆนะเวอร์แบบเวอร์มากอะโอเคเกียร์เขาดีครับเกียร์เขาดีเห็นไหมปกติเจมืดมันจะไม่สาบขนาดนี้นะอันนี้เขาน่าจะมีเกียร์อัตราโจมตีโดนแน่นอนของทักษะอยู่ด้วยไม่งั้นผมน่าจะอันนี้สู้ได้มากกว่านี้โอ้ยแม่เจ้าเห็นไหมบอทมันต่างชั้นกันมากคุณผู้ชม <laughs> บอทมันเวอร์มากนะครับเราพายุไปนะครับเอาน้ำแข็งไปด้วยมันกดอมตะเลยแล้วมันก็พัดสวนมาด้วยอ่ะเออเดี๋ยวนี้บอทมันโหดบอทมันโหดครับเกียร์ไม่ถึงผมบอกเลยว่าสู้ยากนะครับลีกแต่ละลีกในลีกมาสเตอร์มาสเตอร์เนี่ยเออตอนเนี้ยเกียร์คือปัจจัยสำคัญในการชนะ พี วี พี สำหรับผมในตอนนี้นะเกียร์คือสำคัญมากโอ้โหดูดิโดนแน่นอนกี่ชิ้นอ่ะสามสี่ห้าหกชิ้นแม่เจ้าผมมีแค่สองชิ้นเองใครมันจะไปสู้ไหว <laughs> นั่นแหละฮะก็อดครวญอดครวญไปเรื่อยๆแหละ <laughs> เพราะว่าเราเองก็ไม่ไม่มีรูบี้ไว้เปิดเกียร์แล้วก็ถ้าเปิดเกียร์ไปมันก็ไม่รู้ว่ามันจะออกให้หรือเปล่าไงเออเกียร์แปดดาวเกียร์เจ็ดดาวอ่ะโอเคมาครับไปรอบนี้รอบสุดท้ายแล้วกันอ่าแล้วก็ใครนะครับผมที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่ม LINE Rangers กลุ่มที่สี่ของผมนะครับก็สามารถเข้าได้ที่ตรงก็สามารถเข้าได้ที่ลิงก์ตรงคำอธิบายคลิปได้เลยนะครับหรือว่าใต้คลิปนั่นแหละอ่าผมก็ทิ้งลิงก์กลุ่มไว้ให้แล้วนะครับแล้วก็ Discord ของผมใครอยากเข้าก็เข้าได้นะครับผมก็ทิ้งลิงก์ Discord ไว้แล้วนะโอเค โอเค let's go ฮะ โหดูดิ ตัวเขามันก็ไม่เท่าไหร่นะเว้ย แต่เรื่องของเกียร์เขาอ่ะโหดมาก ตัวเขาอ่ะมันเป็นตัวที่แบบไม่สามารถอัปเกรดเป็นร่างเก้าดาวได้ และก็มันเก่าโดน nerf หนักแล้ว แต่เขาก็ยังสู้ได้ขนาดเนี้ย อืม เกียร์เขาน่าจะโหดมากเลยแหละ ดีที่ผมได้เปรียบตรงตรงที่ว่าผมแบบมี Ranger ดี อ่ะ โอเค เรียบร้อยครับ อืม ทีมนี้ขอดูเกียร์หน่อย ขอส่องเกียร์หน่อยแล้วกันนะครับ ใช่แล้วเกียร์เขาโหดนะครับ เกียร์เขาโหดพอสมควรเลย มีมีเกียร์เจ็ดดาวเยอะกว่าผมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูเกียร์ของผมนะ เอาทีมสองแล้วกัน ทีมสองครับ อืม โดนแน่นอนมีแค่สองชิ้น ซึ่งโดนแน่นอนสองชิ้นเนี้ยผมฟลุก ผมโคตรโชคดีเลย คือผมเปิดสองร้อย ruby แล้วผมได้เกียร์อาวุธลับของริวโกนะครับผม ชิ้นเนี้ยสองชิ้นเลยในสองร้อย ruby คือแบบโคตรดวงดีอะตอนนั้นผม stream ด้วยไม่รู้ว่า stream ไหนผมลืมไปละ คือแบบดวงดีมากผมโคตรดีใจเลยนะครับ คือถ้าผมไม่ได้เกียร์อัตราโจมตีโดนแน่โดนแน่นอนขอ ลิ้นพันกันขออภัย ถ้าผมไม่โดน เอ้ย ถ้าถ้าผมไม่ได้เกียร์อาวุธลับของริวโกสองชิ้นเนี่ยผมว่า ไอ ดี ผมคงจะลำบากมากกว่านี้แน่ๆนะครับ เออ โอเค อ่ะ การอัปเกรดของผมก็ประมาณนี้ครับ ถือว่ามาอัปเดตให้ให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าการอัปเกรด ไอ ดี เกลือของผมเนี่ยไปถึงไหนแล้วนะครับ ก็ถือว่าตันเยอะแล้วนะ ถือว่าตันเยอะแล้วนะครับ อ่า ตอนนี้ผมเก็บเงินอัพปริมาณแร่ที่ได้รับจากศัตรูอยู่ อ่า ปริมาณแร่ที่ได้รับเมื่อเอาชนะศัตรูได้นะครับ ให้มันตันเลเวลเก้าสิบเก้าเลย อืม หรือไม่ก็คิดดูก่อน อืม ว่าจะเอาถึงเลเวลไหน อันนี้มัน อันนี้อยู่นะมันดีนะครับ เวลาศัตรูแบบตายแล้วเราเอาชนะได้อะ มันก็ดีนะครับ มันจะได้แร่เยอะขึ้น อืม โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมเองก็ต้องขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมการเปิดกาชา อ่า ตามล่าหาเลเกนของผมนะครับ ก็เกลือนะครับผม โอ้โห โคตรสุดอะเกลือมากนะครับผม แต่ก็ช่างมันละกันนะครับ เราเกลือก็เป็นของธรรมดาอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเกลือมากไปมันก็ไม่ดีนะครับผม ต้องไปหาทำบุญบ้างแล้วแหละ <laughs> โอเค ก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์คลิปนี้นะครับ และก็ขอบคุณทุกการสนับสนุนทุกช่องทางของทุกคนด้วยนะครับผม แล้วไว้เจอกันใหม่เมื่อ I come back นะครับ See ya.